สวัสดีค่ะ มาพบกับอาจารย์พิจิกอีกครั้งนะคะ ในการพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมถึงวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ค่ะ ทางด้านการเงินนะคะ ดาวเจ้าเรือนการเงินนั้นโคจรได้ตำแหน่งที่เป็นราชาโชคอยู่ในเรือนสหัชชะ และดาวเจ้าเรือนสหัชชะนั้นโคจรมากุมชะตาตัวเอง ร่วมกับดาวประจำตัว และมีดาวอาทิตย์เข้ามา ส่องแสงอยู่ในเรือนการเงินนะคะ ส่งผลให้ทางด้านรายได้นั้นมีเข้ามาหมุนเวียนมากขึ้น ซึ่งมาจากการติดต่อเจรจาและการลงทุนก่อนหน้านี้ รวมถึงรายได้ที่มาจากการเป็นนายหน้า รายได้จากการเป็นตัวแทนการทำออนไลน์ด้วยนะคะ ถ้ามีการทำสัญญาเกี่ยวกับเรื่องทางด้านการเงิน ควรรอบคอบให้มากค่ะ และคุณยังมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นในช่วงจังหวะนี้ เช่น ค่าซ่อมบ้านซ่อมรถ เพราะฉะนั้นนะคะ ควรวางแผนการเงินให้ดีค่ะ ทางด้านการงานนะคะ ดาวประจำตัวสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นั้น โคจรในช่วงจังหวะนี้ได้ตำแหน่งที่เป็นองค์เกณฑ์ค่ะ และอยู่ร่วมกับดาวเจ้าเรือนการงาน และมีดาวเจ้าเรือนสุภะหมายถึงความประสบความสำเร็จนั้น โคจรมาอยู่ร่วมกับดาวประจำตัวด้วย ส่งผลให้ทางด้านการงานของคุณนั้นโดดเด่นค่ะ คุณจะได้รับมอบหมายหน้าที่ความรับผิดชอบทางด้านการงานมากขึ้น มีการเดินทางการติดต่อเจรจาที่มากขึ้นด้วยในช่วงจังหวะนี้ ในการดิวการทำเอกสารสัญญาใดๆ ควรตรวจสอบให้รอบคอบค่ะ แล้วผลสำเร็จคุณเกิดบรรลุผลอย่างแน่นอนค่ะ ทางด้านความรักนะคะ คนมีคู่ช่วงจังหวะนี้จะยุ่งทางด้านการงานมากค่ะ อาจจะทำให้ต้องห่างกันบ้าง คุยกันในช่วงจังหวะนี้ไม่ค่อยจะถูกใจกันสักเท่าไหร่นะคะ ควรหาเวลาโมเมนต์ที่เติมความหวานให้กันบ้างค่ะ ทางด้านคนโสดนะคะ มีขาเปเข้ามา ให้รู้สึกหวั่นไหว แต่อย่าเพิ่งหลงคารมกันไปนะคะ ในช่วงจังหวะนี้ ช่วงจังหวะนี้งานดีค่ะ โฟกัสเรื่องงาน จะดีกว่า ทางด้านสุขภาพนะคะ เพื่อความไม่ประมาทค่ะ คุณควรจะระมัดระวังอุบัติเหตุจากการเดินทาง และอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นภายในบ้านด้วย อาจเกิดการหกล้ม ปากแตกได้ รวมถึงการเกิดอาการร้อนในเป็นแผลในปากได้ค่ะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะ ควรระมัดระวังและดูแลตัวเองอย่างใกล้ชิดค่ะ แนะนำให้บูชาเหรียญเทพเทวดาพระพฤหัสบดี และเหรียญพระราหูทรงครุฑในรุ่นล่าสุดนี้ เพื่อช่วยคุ้มครองและเกื้อกูลส่งเสริมให้ประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะ ขอจบการพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เท่านี้นะคะ มาพบกันใหม่กับอาจารย์พิจิกและกลุ่มโหราสิทธิ์ฟันธงในคลิปต่อๆไปค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย